สังเกตไหมทำไมเวลาทะเลาะกันแล้วผู้ชายชอบโยนความผิดใส่คุณมุกก็เดิมๆแล้วครับพอทะเลาะกันไปกันมาก็ คุณรู้ไหมว่าผมต้องทนอะไรมาบ้างหรือไม่ก็แบบที่มันเป็นทั้งหมดแบบนี้ก็คุณนั่นแหละพวกเรื่องแบบนี้นะครับเขาพยายามจะเบี่ยงประเด็นแล้วก็เบี่ยงความสนใจนะครับให้คุณเป็นรู้สึกว่าเฮ้ยตกลงกูเป็นคนผิดหรือเปล่านะเรื่องอะไรแบบนี้แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาเรียกว่าความอับอายกลายเป็นโทสะจับได้ว่ามีกิ๊กมันทีมันขึ้นไงอายไม่รู้ทำยังไงปุ๊บโมโหแม่งเลยดีกว่าแล้วก็กลายเป็นว่าคุยไม่รู้เรื่องดังนั้นอย่างที่บอกครับถ้าเกิดว่าคุณไปโวยวายด่าทอหรืออะไรแบบนี้แล้วเขาเบี่ยงประเด็นไปไปมาสุดท้ายคุณจะกลายเป็นคนผิดดังนั้นการถ้าเข้าไปแบบนี้อย่าเพิ่งไปทะเลาะโวยวายนะให้พูดเสียงเรียบๆนิ่งๆนะครับว่าเราไม่ได้ทะเลาะเราพูดด้วยเหตุผลแล้วก็ถ้าเขาโวยวายอะไรมาคุณก็อย่าไปขึ้นเสียงใช้เสียงคงเดิมโทนเดิมนะครับแล้วเอาเหตุผลเข้าคุยคนเราพอเหตุผลสู้ไม่ได้เดี๋ยวสุดท้ายนะครับยังไงมันก็ต้องยอมแต่อย่าไปเขาเรียกว่าทำให้ เรียกว่าบันดาลโทสะกันขึ้นมาทั้งคู่เดี๋ยวคุณจะกลายเป็นไพ่รองเรื่องแบบนี้ยังมีอีกเยอะแยะเลยการรู้จักคุณค่าในตัวเองนะครับวิธีเขาเรียกว่า good fight ทะเลาะยังไงให้เขาแล้วเขากลับมารักเราอะไรแบบนี้ลองทักมาที่โปรไฟล์ผมเรียนคอร์สชื่อ First Class ดูสักหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวคุณจะทำเป็นหมดเลย